เช้าวันต่อมาทาคุมิก็ได้แนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ให้กับพวกมาเรียทราบ ซึ่งนั่นก็คือตู้เย็น ทุกคนที่เห็นแบบนั้นก็ต่างหลงใหลในความเย็นที่ออกมาจากตู้ ทาคุมิก็บอก สิ่งนี้มีไว้แช่อาหาร ไม่ใช่เอามาใช้เป็นแอร์แบบนี้ เปิดแล้วก็อย่าลืมปิดด้วยล่ะ ทาคุมิก็บอกให้พวกมาเรียเลือกว่าพวกเธออยากจะได้ตู้เย็นสีไหนไว้ใช้ในบ้าน ส่วนที่เหลือเขาจะเอาไปให้กับปาเป็ก และหลังจากที่เลือกตู้เย็นกันได้แล้ว ทาคูมิก็คิดที่จะไปทำอุปกรณ์ใหม่ เพราะเขาเพิ่งจะตระหนักได้ว่าพวกเขาควรจะมีอุปกรณ์ที่เพียบพร้อมมากกว่านี้ หลังจากที่ได้ต่อสู้กับคิงกอบบิน ซึ่งในตอนนี้ทาคูมิก็ต้องการที่จะอัปเกรดอุปกรณ์ด้วยแร่มิทิลและอะดาแมนไทน์ทาคูมิก็ได้มาถามกับฮานถึงแหล่งจำหน่ายแร่พวกนี้ แต่ฮานก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากนักเพราะแร่มิทิลและอะดาแมนไทน์นั้นเป็นแร่ระดับสูง มันนั้นค่อนข้างหายาก แต่ก็มีอยู่ที่หนึ่งที่จะมีแร่พวกนี้อยู่ นั่นก็คือที่อาณาจักรคนแคระแห่งนอมสตาร์ แต่ฮานก็ได้แนะนำทาคูมิอีกวิธีหนึ่ง เพราะยังไงซะทาคูมิก็เป็นนักเล่นแร่แปรธาตุ สามารถสังเคราะห์แร่พวกนี้ออกมาได้อยู่แล้ว ถึงแม้ว่ามันจะกินมานาไปบ้างก็ตามเถอะ แต่การที่จะทำแบบนั้นได้ ทาคูมิก็จะต้องเข้าใจโครงสร้างของแร่พวกนั้นซะก่อน ฮานก็ได้แนะนำให้ทาคูมิไปที่เมือง จากเมืองนี้ไปไม่ไกลนัก มีเมืองที่มีชื่อว่าโฮลัสที่อยู่ทางตอนเหนือของอาณาจักรคิวบา ที่นั่นเป็นที่ตั้งของเมืองแร่ที่มีแร่มิทิลและอะดาแมนไทน์อยู่ด้วย แต่มันก็ติดปัญหาอยู่ตรงที่ว่าหากไม่ใช่สมาชิกของช่างตีเหล็กก็จะไม่มีสิทธิ์เข้าไปขุดแร่ในเมืองได้ แต่ถึงอย่างนั้นกฎนี้มันก็มีช่องโหว่อยู่ ทาคูมิที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้ถามถึงช่องโหว่นั้น ฮานก็ได้แนะนำให้ทาคูมิรับ quest จากกิลด์หากรับ quest ไปปราบ monster ที่เมือง ก็จะสามารถแอบเข้าไปขุดแร่ได้ด้วย อีกทั้งก็ยังได้รับค่าตอบแทนจากภารกิจอีกต่างหาก ทาคูมิที่ได้ยินแบบนั้นก็ดีใจ เพราะมันเปรียบเสมือนการยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัว แต่แล้วในตอนนั้น guild master ก็มีภารกิจส่วนตัวมาเสนอให้กับทาคูมิไปทำ เพราะช่วงนี้ที่เมืองนั้นขาดแคลนไม้เป็นอย่างมาก เพราะนักผจญภัยส่วนใหญ่ออกไปล่า monster อื่นกันหมด จนทำให้ไม่มีใครออกไปล่า monster ไม้เลย ดังนั้นแล้วเขาจึงอยากจะให้ทาคูมิไปทำภารกิจนี้ เจ้า monster ไม้นั้นมีชื่อว่าเทรน พวกมันอาศัยอยู่ที่ป่าแห่งความตาย ซึ่งทาคูมิก็อยากที่จะปฏิเสธ quest นี้ แต่ guild master ก็เร้ารือให้ทาคูมิรับ quest นี้ เพราะยังไงสทาคูมิก็มีเวทมนต์ห้วงมิติที่สามารถขนย้าย monster ไม้เหล่านี้ได้อย่างง่ายดาย มันนั้นก็เปรียบเสมือนยิงปืนนัดเดียวได้นก3ตัวเลยนะ ทาคูมิที่เลี่ยงไม่ได้ก็เลยยอมตกลงที่จะรับ quest นี้ แต่ guild master ก็ยังมีอีก quest หนึ่งที่อยากจะให้ทาคูมิรับ เพราะช่วงนี้มีช่างตีเหล็กที่กำลังจะเดินทางไปที่เมืองโฮลัสอยู่พอดี เขานั้นกำลังประกาศหาคนคุ้มกันรถม้า ไหนๆนายก็จะเดินทางไปที่